มาแล้วนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กปี 2026 นะฮะตัวล้อแม็กสีทองนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินใหม่นะฮะ ล้อแม็กสีใหม่นะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นะฮะเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใหม่นะครับ แล้วก็สีใหม่นะฮะแล้วก็ตัวใหม่นะครับวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะแล้วก็จะมีที่ ชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีสตาร์ทมืออย่างเดียวนะครับสตาร์ทขาจะไม่มีนะครับสำหรับ ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ นี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 61,800 บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ 61,800 นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ปี 2026 นะครับเนี่ย โลโก้สีทองนะฮะตัดด้วยสีน้ำเงินนะฮะแต่ว่าสีน้ำเงินนี่ออกเทาๆนะครับ เนี่ย โลโก้สีทองนี่สวยนะฮะ ตัวนี้จะไม่มีตัวสตาร์ทขานะฮะแล้วก็ระบบเบรกก็จะเป็นแบบ combine brake นะฮะเวลา เหยียบเบรกหลังนะฮะเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ก็คือ ใช้งานเบรกหลังนะฮะเบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับ แต่เวลาเรากำเบรกหน้านะฮะ ก็คือเบรกหน้าติดอย่างเดียวนะครับ ถ้าใช้เบรกหลังนะก็จะติดทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะฮะแต่ว่าถ้าใช้เบรกหน้านะฮะก็คือกำอย่างนี้นะครับ ก็จะติดเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะ ล้อแม็กสีทองใหม่นี่สวยนะครับ ปั๊มดิสแบบ1 pot นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบยางในอยู่นะฮะ ยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะครับ ขนาดยางหน้าก็ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะส่วนข้างหลังก็ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับเนี่ยสีใหม่นี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ เบาะก็จะเป็นสีเทานะฮะตัดด้วยสีดำนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะแล้วก็ ที่ใส่ของนะฮะก็จุของได้ 17 ลิตรนะครับอัตราประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ นี่ฮะตัวใหม่ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวใหม่ 2026 ก็จะมี ใหม่ก็จะเป็นตัว สตาร์ทนะฮะ แล้วก็ที่ชาร์จที่แขวนของนะครับแล้วก็ระบบเบรกนะฮะแล้วก็ ขาสตาร์ทจะไม่มีนะครับ เนี่ยก็จะมีรีโมทให้นะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นตัวเดิมนะฮะก็จะเป็นแบบ อนาล็อกนะฮะแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ล้อแม็กสีทองก็สวยนะครับเนี่ย ส่วนบางโซ่ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะสปริงโช้คก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นระบบเกียร์เหมือนเดิมนะฮะเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ1 ถึง 4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ นี่ฮะ โลโก้สีทองนี่สวยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะก็มีแค่ 125 นะจะไม่มี I นะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดนะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัว ล้อแม็กสีทองปี 2026 นะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 61,800 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ 61,800 นะฮะของแถมก็มีหมวกให้ 2 ใบนะฮะ ถ้าไม่เอาหมวก ก็สามารถเปลี่ยนเสื้อได้นะครับ ก็คือเอาหมวก 1 เสื้อ 1 ก็ได้นะ หรือว่าเอาเป็นหมวก 2 ใบก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะฮะ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ